สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแสงอีกเช่นเคยนะคะในเกม Harvest Town นะก็ วันนี้เนี่ยแสงดูปฏิทินแล้วก็มีแบบดวงเรื่องการขุดเหมืองพอดีเลยนะคะหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยแสงว่าจะไปขุดเหมืองใช่ไหม นี่ คลิปที่แล้วเนี่ยเห็นไหม แสงปลูกไปแล้วแสงงง คือมึนอะไรไม่รู้และไอ้ที่ เราปลูกไปเนี่ยมันคือหญ้าเหรอใช่ไหมเนี่ย มันดูยังไงก็เป็นหญ้า โอ้เสียใจ เดี๋ยวปลูกใหม่ เดี๋ยว ก็จะไปตีมอนนะแล้วก็วนไปเข้าเหมืองเลย แสงคิดว่าการเข้าเหมืองเนี่ยมันก็ แป๊บเดียวจริงๆอะเข้าเหมืองอะแป๊บเดียวเลยอะ ปลูกอะไรต้องอ้อม คือ อ้อมอะอ้อม อะอ้อมอะ อ้อมไป โหกว่าจะมาลดต้นนี้ได้อะ ไม่ลดให้อีกอะ น้ำไม่หมดนะทำไมไม่ลดให้อะ นี่ ยุ่งยากจริงเลยอะ ติดอะไรอะ เลื้อยต้นใหญ่เนี่ยปลูกต้นเว้นต้น ใช่แน่ๆ คิดว่ายังไงก็ใช่แน่ๆ ช่างก่อน เดี๋ยวจะไม่ทัน ฮัลโหล น่ารัก เดี๋ยวไปเปิดเล้า กระเป็ด รดน้ำให้หมด เก็บแจม เก็บมา เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ทำเท่านี้ก่อนก็แล้ว กันเนาะอุ้ยมีพริกเก็บได้แล้ว เก็บก่อน แล้วก็จะไม่ปลูกอะไรละ เดี๋ยวจะทำนู่นทำนี่ ไปตีมอนก่อน มาตรงนี้ดีกว่า แสงจะตีนี่แล้วก็มานี่มาเรื่อยมาไปเรื่อยๆ <laughs> ไปเลย โอเคมาแล้ว ลงจากรถมา ช่วงนี้เนี่ยที่บ้านใครฝนตกมั่งก็ คิดว่าดีนะแต่บ้านแสงคือแบบตกแบบ คือเป็นแค่ฝนแบบตกปลอยๆอ่ะ ตกให้เย็นเฉยๆอะแต่อากาศวันนี้ดีนะ แต่แสงอยากให้แบบ ให้ตกเยอะๆกว่านี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอารถจักรยานก่อน แสงไม่ชอบเลยเวลาฝนตกอ่ะคอยจะแบบว่า แสงเป็นภูมิแพ้ไงฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงนะคอยจะแบบ รู้สึกไม่สบายตัว เออใช่เดี๋ยวว่าจะหาวันว่างๆสักวันหนึ่งนะที่แบบว่า จัดการเวลาอะไรได้แล้วมาฟาร์มที่นี่อ่ะ ไม่ใช่ฟาร์มมาตกปลานะเพราะว่าที่เนี่ยมีทั้งแบบตีจับปี้แล้วก็ก้อนสำลีนะ คิดว่าน่าจะมาตกปลาด้วยได้แบบ ชิลๆเป็นวันแบบชิลๆแบบว่า ไปตีหนูซอมบี้มาแล้วก็ขึ้นมาตี อุ้ยมียังเหลืออีกเหรอ ก็ขึ้นมาตีแบบมอนแบบ ชิวๆไป <laughs> อันนี้ ตัวมันน่ารักมากเลยอะ แล้วก็มานี่เลย มาทำ quest ก่อน อือฮึนี่ไง อยู่เฉยๆสิ เรียบร้อย โอ้โห quest กันไม่ได้ทอด จ้ะ บ้านฟ็อกซี่อยู่ใกล้ๆนี่เอง ตอนนี้รับออเดอร์ก่อนดีกว่า ออเดอร์ส่งไป อือฮึ ต้นนี้คือต้นอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูเมล็ดนะ คาดว่าน่าจะมีเมล็ดแหละ อ๋อ บ้านฟ็อกซี่ตรงนี้ คุณจิ้งจอกสุดสวย เดี๋ยว ให้ของก่อน ต้องให้ของก่อนนี่ ให้คุณ เนี่ยอ่ะ นี่ คุณฟ็อกซี่ชอบกินปลาเหรอ ไม่ แค่นี้ เดี๋ยว ดู ขอดูร้านค้าก่อนนะ อะไรอ่ะ 10 เมตร 10 เมตร ไปแค่นี้ก่อน ไป แล้วก็ นี่ ไปตีเจ้าหนูซอมบี้กัน แล้วก็ เข้าเหมือง หนทางยังอีกยาวไกลนะสำหรับวันนี้ แต่แสงว่าการเข้าเหมืองในแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ ออกมาแล้วคือ เข้าเหมืองเข้าแบบว่าลืมวันเวลาแบบว่า ไม่รู้สิ เหมือนตกปลา เวลาตกปลาก็แบบว่า ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ตีเข้าไป มานี่ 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 ไม่ให้ตีนะ โอ้โห มากันเป็นครอบครัวเลย มาเอารถจักรยาน คิดว่าน่าจะเที่ยงเลยเขาจะได้เข้าเมืองอะ นี่ไง อยู่กันเป็นครอบครัว ตรงนี้ยังมีอีกอะ คือไม่จบไม่สิ้นอะแต่ว่า monster เนี่ย ที่เราฆ่าไปเนี่ย เจ้าหนูซอมบี้เนี่ยเยอะสุดละ โอเคเข้าเหมืองดีกว่า เอาละ เราอยู่ชั้นไหนแล้วนะ ขุดอันนี้ดีกว่า เอาล่ะ ตอนนี้ก็เวลา6โมงแล้ว แสงคิดว่า กลับดีกว่านะ ยังไงก็ขุดมาได้นานแล้ว กลับดีกว่าเนาะ โอเค ตอนนี้ก็กลับออกมาแล้วนะ เป็นเวลา 6:10 เดี๋ยวจะทำ quest ไปด้วยนะ ระหว่างทางกลับบ้าน ไปหาเอ็ดดี้ใช่ไหม แล้วก็วันนี้ไม่ต้องไปให้ ใบจ้างเด็กอะนะ อันที่ไปให้เด็กอะไม่ต้องเอาไปให้แล้ววันนี้ ก็ถือว่าดีนะ โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ จะไปไหนกัน ไม่ได้อยู่ร้านเหล้าเหรอ ลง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  เอ้ย โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำซอสพริก โอ้ ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ว่า กลับบ้านก่อนดีกว่านะ เมื่อกี้หนุ่มๆไปเที่ยวกันเหรอ <laughs> หนุ่มๆน่าจะไปเที่ยวกันนะเมื่อกี้เนี้ย ไปกันแบบว่าเดินกันไป 4-5 คน เอาล่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วดีกว่า ก็ ทำซอสพริก ซอสพริกนี่ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เดี๋ยว คืนนี้ก็น่าจะได้แล้ว ทำทองแดงเก็บไว้ก่อน แล้วก็ แสงจะทำการเก็บ ไม่ใช่ แสงจะเก็บอันตรงนี้ ไม่ต้องเป็นพวก เก็บออกให้หมด เพื่อที่จะ เราจะทำการเปลี่ยนแปลงพื้นที่เราเล็กน้อย <laughs> แล้วก็ นี่ เก็บไข่ ต้องเก็บตรงไหน เก็บข้างในปะ เข้าข้างในดีกว่า โอ้ย น้อง นี่หมายเลข2อันนี้หนูหมายเลข1หิว จะได้ไก่หรือไข่ก่อนกัน <laughs> น่ารัก น้องหิวนะ แล้วหมายเลข4อันนี้ไม่ใช่ เออหมายเลข4ทำไมหิวกันหมดเลยอ่ะ ปิดก่อน แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วก็ ไม่ได้จะเครื่องปรุงนะ อันนี้ลงหลอม เอาทองแดงอีกก้อนหนึ่ง แล้วก็ quest ส่ง quest ด้วย โดยประมาณก็จะประมาณนี้แหละมั้ง แต่ว่าเก็บของก่อนดีกว่ามีอะไรมั้งเนี่ยในตัวเนี่ย มีของเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร เก็บนี่เข้าไป สปริงเกอร์ หุ่นไล่กา ก็ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง สำหรับการตื่นมาพร้อมกับ มีเด็กส่งของมาให้เนี่ย ตัวจะต้องว่างนะ ถ้าไม่ว่างนี่ไม่ได้เลยเหอะ ประมาณนี้ก็พอละ เดี๋ยวจะดึก ไง น่ารัก จับได้ไหม อยากจับอ่ะ จับไม่ได้ พอคลิกแล้วเป็นนี่เลยอ่ะ ลูกหัวไม่ได้เหรอ โอเค เข้านอนดีกว่า ไหนพยากรณ์อากาศสิ โอเค ฟ้าโปร่งนะ นอนดีกว่า เอาละนะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปแสงจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแสงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ